สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์พาวจากห้างหุ้นส่วนจำกัดขวัญใจการเกษตรนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ ชุดเตรียมดินเฉพาะแนวปลูกนะคะพาวขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ MIX โฟร์ นะคะ เป็นเครื่องมือลดขั้นตอนการเตรียมดินนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เครื่องเตรียมดินเฉพาะแนวปลูกของเรานะคะ ตัว MIX โฟร์ รุ่น แอล เอฟ นะคะ เป็นการรวมเครื่องมือ สี่ ตัวไว้ในเครื่องเดียวกันค่ะ เครื่องมือแรกจะเป็นตัว ripper ระเบิดดินดานนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถทำลายชั้นดินดานได้ลึกถึง ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ช่วยสร้างแหล่งเก็บน้ำในหน้าแล้งนะคะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นเครื่องพรวนแนวดิ่งค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการลดการเคลื่อนย้ายหน้าดินนะคะ ไม่สร้างชั้นดินดานและช่วยรักษาความชื้นได้ดีค่ะ ตัวที่สามนะคะเป็นระบบใส่ปุ๋ยค่ะ ระบบใส่ปุ๋ยของเรานะคะ จะอยู่ในระยะความลึกที่รากอ้อยสามารถใช้ปุ๋ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ตัวที่สี่นะคะจะเป็นตัวลูกกลิ้งกบหน้าดินนะคะ ตัวนี้นะคะลูกกลิ้งของเรานะคะ จะช่วยในเรื่องของการกบและบดทุบก้อนดินนะคะ และช่วยรักษาความชื้นในหน้าดินพร้อมสร้างแนวปลูกให้เรานะคะ MIX โฟร์ ของเรานะคะ ช่วยลดขั้นตอนการเตรียมแปลงเหลือเพียงครั้งเดียว ได้ทั้งระเบิดดานฝังปุ๋ยใต้ดินพรวนดินกำหนดแนวปลูกนะคะ ได้ในครั้งเดียวเลยนะคะ ลูกค้านะคะที่นำไปใช้นะคะ ประหยัดไปถึงไร่ละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสำหรับเครื่องมือ MIX โฟร์ ของเรานะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ เก้าสิบห้า แรงม้าขึ้นไปนะคะพาวแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้แบบผ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะสามารถเข้าสินเชื่อกับยันม่าได้แล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจจะผ่อนนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง สอง ปีนะคะ ตัวนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แบบรายเดือนนะคะ จะเป็น ยี่สิบสี่ งวดนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ แปดพันสี่สิบแปด บาทเพียงเท่านั้นค่ะ ลูกค้าวางดาวเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ซื้อพร้อมตัวรถนะคะ วางดาวเพียง สี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากทดลองนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับพาวได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า สอง ห้า เก้า เก้า แปด ค่ะ